คำแรกที่ เราจะต้องมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าหลายคนก็คงเคยได้ยินนะฮะ ก็คือคำว่า disruptive innovation หรือบางทีเราก็จะเรียกว่าอะไรครับ disruptive technology ถูกไหมฮะ หรือ technology disruption นะครับคำว่า innovation เนี่ยทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้ว innovation ก็คือนวัตกรรม นวัตกรรมคือไม่ได้หมายความว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับ ต้องเข้าใจว่า นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ มันเป็นอะไรก็ได้ครับ เป็นวิธีคิดก็ได้ เป็น process ที่มันดีๆก็ได้นะครับ เป็นโมเดลหรือรูปแบบที่ดีๆก็ได้นะครับ ที่เราสามารถที่จะเอาไปทำไมครับ ไปปฏิบัติทำให้มันเกิดประสิทธิภาพ เกิดคุณภาพขึ้น มันก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะฮะ อันนี้เราคุ้นชินกันมานานแล้วนะครับ เรื่องของนวัตกรรม แต่คำที่เราไม่คุ้นชินนะฮะซึ่งมันมาปรากฏอยู่ในวงการวิชาการกัน ไม่นานมานี้ก็คือคำว่า disrupt disrupt นี่ก็แปลว่ารบกวนทำลายเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนั้น นะฮะ เพราะนั้นเอาสองคำมารวมกันเนี่ยมันก็เป็นอะไรฮะ disruptive innovation หรือ disruptive technology ก็คือแปลว่าอะไรครับ ก็คือแปลว่าการเปลี่ยนแปลงของ เทคโนโลยี หรือการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมที่มันทำให้เป็นไงครับ มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ใช่เฉพาะการดำเนินชีวิตอย่างเดียวนะครับ ทั้งการทำงานด้วย นะฮะ ที่เราเห็นได้ชัดเจนมากๆก็คือ ทุกท่านเคยใช้บริการแล้วก็ใช้บริการวันอาจจะวันละหลาย ๆ ครั้งด้วย อย่างเช่น ขออนุญาตยกตัวอย่างเลย อย่างเช่น Grab Food อย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะฮะอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นเราจะเห็นว่าเนี่ยสิ่งนี้มันเข้ามามีบทบาท กับตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับ บางทีเนี่ยเราไปให้ข้อมูลเขาโดยที่เราไม่ตั้งใจ หรือ เรายินยอมที่จะให้ข้อมูลเขาโดยที่ เราพร้อมใจที่จะให้ข้อมูลเขาอย่างนี้ อย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์อย่างนี้ ซึ่งเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวเราเบอร์โทรศัพท์มือถือนี่มันเป็นสิ่งอะไรครับ สิ่งที่เป็น private มากๆถูกไหมครับ แต่เราก็ให้เขาไปอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพื่ออะไรครับ เพื่อเราทำให้การดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตมันดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นั่นแหละครับ เพราะนั้นคำว่า disruptive innovation ก็แปลตรงตัวแล้วนะครับนวัตกรรมแปลกใหม่ที่เปลี่ยนแปลง รูปแบบนะฮะจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลย ทำให้เกิดอะไรขึ้นมากมายเลย ซึ่งเราอยู่ในยุคนี้นะครับ เราอยู่ในยุคนี้ ยุคของการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เพราะนั้นเราจะอยู่ในยุคนี้ได้อย่างไร นะฮะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด นะฮะ เพราะนั้น เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เราจะต้องทำตัวอย่างไร หรือเราจะต้อง upskill อย่างไร เราจะต้อง reskill อย่างไร เพื่อจะให้มีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นในยุคปัจจุบันอย่างนี้ เราอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ เราอยู่ใน comfort zone ไม่ได้นะครับ comfort zone ก็คือโซนที่เราอยู่สบายๆยังไงก็ได้ อย่างนั้นไม่ใช่ได้ นะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นศัพท์อะไรทางด้านวิชาการที่มันเกิดขึ้น เนื่องจากเทคโนโลยี disruption เนี่ยเยอะมากๆนะครับ เพราะนั้น ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่น ขอยกตัวอย่างที่3ตัวอย่างเลยนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ทุกท่านมองภาพก็พอมองออกนะฮะ มองออกอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ตัวอย่างที่1อย่างเช่นร้านโชห่วยทำไมมันหมดไป นะฮะร้านโชห่วยเมื่อก่อนมันอยู่ตามถนนใหญ่ตามตอกตามซอกตามซอย ปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้ว มันเริ่มหายไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้ว แล้วมันเกิดร้านสะดวกซื้อขึ้นมาถูกไหมครับ ซึ่งเราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ เราก็รู้กันอยู่นะครับ มันไม่ได้มียี่ห้อเดียว มีหลายยี่ห้อนะฮะ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าการเกิดขึ้นของร้านสะดวกซื้อหรือร้าน convenience store มันไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ง่าย ๆนะครับ มันอาศัยช่องว่างหรือช่องโหว่อะไรบางจุดนะครับ ที่มาทำให้มาชดเชยเรื่องของ ร้านโชห่วย อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ แต่การที่เราจะไปลงทุนทำร้านโชไม่ใช่ร้าน convenience store เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันมีเทคโนโลยีอะไรตัวนั้นอยู่ ในตัวฝังอยู่ในตัวนั้นเยอะมาก อย่างเช่น การสต็อกสินค้า การขนส่งสินค้า การตรวจสอบตัวตนการพิสูจน์สิทธิ์สารพัดเลยอยู่ในนั้น ใช่ไหมครับ อันนี้เราเห็นได้ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับมันเป็น disruptive technology หรือ disruptive innovation อย่างชัดเจนมาก นะครับ เดี๋ยวเราดูต่อฮะ อันที่สองครับ post office หรือไปรษณีย์นะฮะผมไม่ได้พูดถึงไปรษณีย์ไทยนะครับ ขออภัยนะ post office ก็คือความหมายไปรษณีย์ทั่วๆไปเนาะ แล้วก็ food shop ร้านอาหาร หรือร้านค้า เราเกือบจะไม่เดินทางไปไปรษณีย์เลยครับ ปัจจุบันนี้ใครเคยไปไปรษณีย์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ต้องย้อนกลับไปดูเมื่อ 5 ปีหรือ 10 ปีที่แล้ว เราไม่ได้ไปเลยครับ เพราะมันมีบริการอะไรสารพัดเรื่องเลย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งการทำอะไรกันแล้วแต่ นะ ขออนุญาตเอ่ย Lazada Shopee JD Central สารพัดเลยครับ ถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเกิดขึ้นมาโดยอาศัยช่องว่างบางจุดบางอะไร นะฮะถามว่า Logistic Delivery ที่เราใช้บริการอยู่ทุกวันนะ ต้องต้นเดือนนะครับ ปลายเดือนเราไม่ค่อยใช้บริการกันเนาะ นะอย่าเพราะเราจะเห็นได้ว่าเราทำไมต้องใช้บริการ เพราะว่าเราเลือกได้ครับ เราเลือกได้ แล้ว เราชัวร์แน่นอนว่าสินค้าเราจะได้รับถึงมือเร็วด้วยนะครับ2-3 วันก็ได้รับแล้วอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราไปช้อปปิ้งออนไลน์เราไปทำอะไรกัน โดยที่เรา เราถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว นะทั้งที่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมี นะมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับนะ Lazada เพิ่งมาอยู่กับเราเพียงแค่10 ปีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว นะครับ เราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ทุก บางคนที่เกือบทุกวัน นะฮะแม้แต่จะซื้อ ของเล็กๆน้อยๆก็ซื้อออนไลน์ แล้วก็กรณีที่3นะครับกรณีของ เราเรียกว่า car sharing นะครับ นะฮะ ถ้าศัพท์ทางเทคนิคก็คือ car sharing อย่างเงี้ยนะฮะแต่บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ขออนุญาตเอ่ย คำทั่วๆไปที่เรารู้จักก็คือ Grab Car นะครับ ทำไม Grab Car ถึงเกิดขึ้นทำไม Uber Car ถึงเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะอาศัยช่องว่างบางจุดของอะไรฮะของแท็กซี่ ของบริการสาธารณะใช่ไหมฮะ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเราจะเดินทางจากรังสิตนี่ไปไหนครับสมมุติไปนครนายก ถ้าเราเรียกแท็กซี่เราจะแน่ใจหรือเปล่าเขาจะไปส่งเราที่นครนายกหรือเปล่า สมมุติอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้มา ดูหมิ่นดูแคลนใครนะครับผมพูดทั่วๆไป นะครับเราจะแน่ใจได้ไงว่าเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าคนขับเขาจะปฏิบัติเราให้เป็นอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้น car sharing อาศัยจุดตรงนี้มาทำอะไรครับ มาสร้างนวัตกรรมขึ้นมาสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อจะทำให้บริการตรงนี้เนี่ยเป็นที่เชื่อมั่นของคนอื่นของลูกค้าของผู้บริโภค มันก็เลยเกิด car sharing ขึ้นมานะครับ เราจะไปอาศัยวินมอเตอร์ไซค์ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่า คงไม่ต้องอธิบายมากทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเวลาที่เราใช้บริการพวกนี้เรารู้ค่าใช้จ่ายเรารู้กำหนดเวลาและเราตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคนขับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ทุกท่านคงเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ ลองมาดูอันนี้ครับ เป็นตัวเลขที่ผม ต้องบอกว่าผมสมมุติขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับหรือจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการที่บริษัทหรือองค์กรที่เขามาทำตรงนี้ให้เราหรือทำบริการให้เราอย่างนี้ นะครับอย่างเช่น convenience store เขาต้องมี อะไรครับ marketing fee แปลภาษาไทยก็คือส่วนแบ่งการตลาดหรือส่วนแบ่งตลาด อยู่ 48% นะฮะ ถ้าจะใช้บริการของ Logistics Delivery ใครที่มีมอเตอร์ไซค์ใครที่มียานพาหนะที่จะมาบริการใช้บริการตรงนี้หรือเข้าไปอยู่ตรงนี้เป็น partner ตรงนี้เป็นไรเดอร์อะไรตรงนี้ ต้องจ่ายค่าบริการ 30% นะฮะหรือ Grab หรือแชร์ Car Sharing ต้องจ่ายค่าบริการ 30% ตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ นะจริงหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบดูนะครับ ถามว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรฮะมันเป็นตัวเลขที่ เราจะนึกว่าเอ๊ะไม่ใช่เราต้องรับผิดชอบเราต้องรับผิดชอบนะครับ ในฐานะผู้บริโภคส่วนหนึ่งแล้วเราต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราสั่งสมมุตินะครับขออนุญาตยกตัวอย่างฟู้ดแพนด้าเนี่ย เราสั่งฟู้ดแพนด้าเขาบอกว่าโอเคค่าขนส่ง นะจากอะไรนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาถึงนอร์ทกรุงเทพตรงนี้คิดค่าบริการ10 15 บาท นะฮะจริงๆมันมากกว่านั้นครับ แต่เราต้องรับผิดชอบ15 บาท ก็แสดงว่ามันเป็น hidden agenda ที่มันซ่อนอยู่ในนี้ นะครับ ที่มันซ่อนอยู่ในรายการตัวนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ หมายถึงขออนุญาตนะฮะอย่างเช่น เขาไม่ต้องลงทุนอะไรเลยฮะเขาลงทุนครับ เขาลงทุนต้องพัฒนาแพลตฟอร์มเขาลงทุนต้องพัฒนาอะไรครับแอปพลิเคชันเขาลงทุนต้องพัฒนาทำ PR อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นมันก็เกิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะเพราะนั้น คนที่รับผิดชอบโดยตรงคือเราแต่เราไม่รู้ตัวนะครับเราไม่รู้ตัวเขาบอกไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันเป็นอะไรฮะค่าแพลตฟอร์ม เป็นค่าแอปพลิเคชันเป็นค่า Marketing Fee หรือเป็นค่า Management Fee จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ แต่มันคืออะไรครับมันคือนวัตกรรม สรุปก็คือ เราในฐานะผู้บริโภคไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในยุค disruptive innovation เนี่ยเรามีส่วนรับผิดชอบเต็มๆเลยนะครับ นะฮะไม่ใช่ว่าค่าใช้จ่ายเราซื้อของจาก Lazada นะครับส่งฟรีไม่ใช่ครับ มันเป็น hidden agenda ที่มันซ่อนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามของมันก็ยังถูกอยู่ดีครับ เพราะว่าระบบแบบนี้มันไม่ต้องสต็อกของสินค้ามันไม่ต้องทำโฆษณา นะฮะโดยเจ้าของ Lazada เขาทำให้เองอย่างนี้เป็นต้น นี่ฮะ นี่คือ disruptive innovation ที่เราจะต้องรับผิดชอบโดยตรงเลยนะครับ